สวัสดีค่ะ หมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาวจางวางกรค่ะ หมอเป็นหมอเฉพาะทางสาขาเวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ และยังเป็นแพทย์วิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ Anti-Aging and Regenerative Medicine ค่ะ สารอาหารอะไรช่วยให้การเผาผลาญพลังงาน และลีนไขมันได้ดี วันนี้หมอดาวมีคำตอบค่ะ หลายคนนะคะ อยากจะเผาผลาญไขมันนะคะ เผาผลาญพลังงานลีนไขมัน แต่รู้ไหมว่าสารอาหารเนี่ยมีส่วนช่วยนะคะ ไม่แพ้การออกกำลังกาย หรือการทำกิจกรรมทางกายเลย คราวนี้ค่ะกลับมาที่ว่าสารอาหารอะไรบ้างที่มีความสำคัญฟังให้ดีๆ ทีละข้อค่ะ สารอาหารกลุ่มแรกนะคะ ก็คือสารอาหารกลุ่มโปรตีนนั่นเอง ต้องบอกเลยค่ะว่าหลายคนค่ะ พากันลดน้ำหนักแบบฮวบๆนะคะ หรือว่าอดลดงดอาหารทำให้ผอมลงมาก็จริง แต่สุดท้ายค่ะ ปลายทางทำไมอ้วนเร็วขึ้น เหตุเพราะว่าคุณเนี่ยมีมวลกล้ามเนื้อน้อย เมื่อมวลกล้ามเนื้อน้อยแล้ว การเผาผลาญพลังงานเลยเกิดขึ้นได้ไม่ดี แล้วมวลกล้ามเนื้อมาจากไหนล่ะ ก็มาจากโปรตีนยังไงล่ะคะ โปรตีนนะคะ ถ้าแบ่งเนี่ยก็คือว่าง่ายๆเลยค่ะ แบ่งออกมาจาก 2 แหล่ง แหล่งแรกคือโปรตีนจากสัตว์ อีกแหล่งคือโปรตีนจากพืช และปัจจุบันนะคะ โปรตีนจากพืชเนี่ยก็มีนวัตกรรมในการดูแลการผลิตค่ะทำให้ได้สารอาหารที่มีคุณค่าทางสารอาหารไม่แพ้โปรตีนจากสัตว์เลย หลายคนก็ยังเข้าใจนะคะว่าโอ้ยต้องเป็นถั่วเหลืองเท่านั้นคำตอบคือไม่ใช่ โปรตีนนะคะจากพืชเนี่ยมีหลายอย่างค่ะ อย่างเช่นจากถั่วลันเตาก็ใช่นะคะ รวมไปถึงโปรตีนจากพืชธัญพืชอื่นๆก็มี ยกตัวอย่างโปรตีนจากถั่วลันเตาค่ะ มีงานวิจัยพบว่าทำให้อิ่มท้องอิ่มนานนะคะ นอกจากนี้แล้วยังช่วยในการเผาผลาญนะคะ พลังงานนะคะทำให้เราเนี่ยลดสัดส่วนลดน้ำหนักได้ดีอีกด้วย โปรตีนจากถั่วลันเตาเนี่ยยังมีงานวิจัยอีกนะคะว่าช่วยทำให้เกิดกระบวนการ thermogenesis ก็คือการสร้างพลังงานความอบอุ่นให้กับร่างกาย นั่นหมายถึงว่าก็จะเอื้อต่อการเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้แล้วยังช่วยในการกระตุ้นนะคะ Human Growth Hormone ค่ะ ก็คือฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ซ่อมสร้างเสริมสร้างร่างกาย จะเห็นได้ว่าโปรตีนจากถั่วลันเตาเนี่ยก็เป็นโปรตีนจากพืชที่สำคัญแล้วก็ช่วยดูแลร่างกายไม่แพ้โปรตีนจากพืชอื่นๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีสารอาหารอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ก็คือสารอาหารที่เรียกว่า MCT oil หรือ Medium Chain Triglyceride นะคะ ซึ่งจะพบมากในพืชกลุ่มที่เป็นมะพร้าว เป็นต้นปาล์มนะคะ คราวนี้ค่ะกลับมาที่ว่า MCT oil มีความสำคัญยังไงนะคะ เมื่อเราพิจารณาจากงานวิจัยค่ะ การได้รับนะคะ MCT oil ในปริมาณที่เหมาะสม จะช่วยในการเผาผลาญพลังงานนะคะ นอกจากนี้แล้ว MCT oil เนี่ยจะเอื้อต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ชนิดดี หรือว่าโปรไบโอติกที่อยู่ในลำไส้ อยู่ในระบบการย่อยอาหารของร่างกาย ซึ่งตรงจุดนี้ค่ะ ก็จะทำให้เกิดการสร้างสมดุลลำไส้ที่ดีทำให้ควบคุมน้ำหนักได้ดีอีกด้วย และที่สำคัญค่ะ MCT oil นะคะ ถ้าหากเราได้รับประทานอย่างเหมาะสมค่ะ เวลาที่เราออกกำลังกายนะคะ ก็มีงานวิจัยที่เก็บนะคะ ในนักกีฬาที่เขาออกกำลังกาย ซึ่งจะมีการสร้างกรดแลคติกขณะออกกำลังกายทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยล้า คราวนี้ถ้าได้ MCT oil อย่างเหมาะสมเนี่ย จะทำให้ลดการสร้างกรดแลคติก เมื่อลดการสร้างกรดแลคติก ก็จะทำให้ลดอาการอ่อนล้าอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนั่นเอง และที่สำคัญค่ะ MCT oil นะคะ ยังช่วยกระตุ้นฮอร์โมนของความอิ่ม ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเลปตินนะคะ หรือฮอร์โมนเพปไทด์ YY ด้วย สารอาหารที่สำคัญอีกกลุ่มหนึ่งก็คือสารสกัดจาก Green Coffee Bean ค่ะ สารสกัดจากเมล็ดกาแฟแต่เน้นย้ำค่ะ เป็นเมล็ดกาแฟสดที่ไม่ผ่านการคั่ว ดังนั้นถ้าใครบอกอุ้ยฉันดื่มกาแฟ แต่กาแฟของคุณผ่านการคั่วมันไม่ใช่นะคะ สารสกัดจาก Green Coffee Bean นั้นนะคะ จะมีส่วนช่วยในการลดในเรื่องของการสะสมไขมัน เนื่องจากจะไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไลเพส เอนไซม์ไลเพสเป็นเอนไซม์ที่ย่อยไขมันนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้ลดการดูดซึมของไขมันเข้าสู่ร่างกาย โดยสารสำคัญที่อยู่ใน Green Coffee Bean ก็คือสารโพลีฟีนอลที่เรียกว่า chlorogenic acid ค่ะ สารอาหารอีกกลุ่มหนึ่งก็คือโครเมียม โครเมียมเนี่ยนะคะเขาอยู่ได้ในรูปแบบเป็นโครเมียมคีเลตหรือว่าโครเมียมพิโคลิเนตค่ะ ถามว่าเขาช่วยอะไร โครเมียมเป็นแร่ธาตุสำคัญในการควบคุมระดับของน้ำตาลในเลือด การควบคุมเผาผลาญไขมัน ควบคุมเผาผลาญพลังงาน ดังนั้นค่ะ คนที่มีปัญหาเรื่องของการที่เราเนี่ยเผาผลาญพลังงานได้ไม่ดี อาจจะขาดสารอาหารที่เรียกว่าแร่ธาตุโครเมียมก็ได้ นอกจากนี้แล้วยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นค่ะที่เรียกว่า L-phenylalanine L-phenylalanine เป็นกรดอะมิโนจำเป็นก็คือร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์ได้ แต่จำเป็นอย่างยิ่งในการทำงานของร่างกาย โดยที่ L-phenylalanine จะเกี่ยวข้องนะคะกับการเรื่องของสร้างสารสื่อประสาทนะคะ รวมไปถึงค่ะจะมีการกระตุ้นนะคะทำให้เกิดการอิ่มนาน โดยกระตุ้นผ่านฮอร์โมนที่เรียกว่า CCK ค่ะหรือว่าโคลีซิสโตไคนินค่ะโคลิซิสโตไคนินนั้นจะทำให้เราเนี่ยอิ่มนานนะคะ อาหารเนี่ยอยู่ยาวในร่างกาย ดังนั้นเลยมีความสัมพันธ์กับเรื่องของการได้รับ L-phenylalanine นั่นเอง และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ค่ะ ก็คือกลุ่มไฟเบอร์ใยอาหารที่เรียกว่า XOS ไซโกโอลิโกแซคคารายค่ะ ถามว่ามีความสำคัญยังไง อย่าลืมนะคะว่าใยอาหารเนี่ยตรงไปตรงมาว่าเขาทำให้เราอยู่ท้องอิ่มนาน แล้วก็อิ่มเร็วด้วย แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นค่ะ เขายังเป็นอาหารของจุลินทรีย์ชนิดดี จุลินทรีย์ชนิดดีก็คือโปรไบโอติกนะคะ เขาจะทำหน้าที่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ชนิดดี ก็คือเขาทำหน้าที่เป็นพรีไบโอติก คราวนี้กลับมาที่ว่า XOS ตรงนี้นะคะ จะช่วยอะไรบ้าง เมื่อทำให้อิ่มท้องอิ่มนานแล้ว จุลินทรีย์ชนิดดีเกิดขึ้นในร่างกายได้ดีแล้ว จะมีการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Short Chain Fatty Acid หรือว่ากรดไขมันสายสั้น Short Chain Fatty Acid ก็จะส่งผลทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานค่ะทำให้เกิดการเผาผลาญไขมันได้ดี เกิดการควบคุมนะคะ สมดุลแร่ธาตุสมดุลร่างกายได้ดีขึ้นนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญเลยของ Short Chain Fatty Acid ซึ่งการสร้าง Short Chain Fatty Acid ที่เหมาะสมนั้นจะทำให้ร่างกายควบคุมน้ำหนักดูแลรูปร่างได้ดีนั่นเอง เราจะเห็นได้นะคะว่าสารอาหารนะคะ มีความจำเป็นอย่างยิ่งในการดูแลสัดส่วนรูปร่างให้ดีอยู่เสมอ ดังนั้นค่ะไม่ใช่เพียงแค่การออกกำลังกายการมีกิจกรรมทางกาย แต่การได้รับสารอาหารที่เหมาะสมที่เอื้อต่อการเผาผลาญพลังงาน และก็ลีนไขมันมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ก่อนจากกันไปหมอดาวก็ขอฝากไว้ว่า ขอให้ทุกคนลองไปดูสารอาหารที่ว่าไปนะคะเพื่อจะช่วยให้พวกเราเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็รูปร่างดีกัน วันนี้หมอดาวไปก่อน สวัสดีค่ะ